วันนี้ผมจะพามา test กัน UV นะครับผมเป็นสินค้าโม่งกัน UV กับผ้าบัฟกัน UV นะครับว่า 2 ตัวนี้นะครับจะกัน UV ดีแค่ไหนตามมาดูนะครับ มาเริ่มจากตัวโม่งกัน UV ก่อนนะครับตัวนี้เป็นเนื้อผ้าเรยอนนะครับผมสามารถกัน UV ถึง 95%นะครับเป็น free size ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดมาเริ่ม test กันเลยครับผมว่าตัวนี้จะกัน UV ดีแค่ไหน ใส่แผ่น test ไปครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไม่ใส่ผมจะฉายไฟฉาย UV ไปนะครับผมว่าตัวนี้จะกัน UV ดีแค่ไหนนะครับ จิ้มจิ้มไปเลยครับ โอเค เป็นไงครับเรื่องกัน UV โม่งกัน UV ผ่านแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูผ้าบัฟกันต่อเลยครับมา test ผ้าบัฟกัน UV กันต่อเลยนะครับตัวนี้เป็นเนื้อผ้าสเปนเด็กผสมผ้าซาตินนะครับผมสามารถกัน UV ถึง 95%เป็น free size ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเหมือนกันนะครับผมตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือเขาสามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้สั่งซื้อไปนะครับเขาจะแถมแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 ให้ทุกออเดอร์นะครับผมมาเรามา test กัน UV ก่อนเลยดีกว่า เหมือนเดิมครับใส่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไม่ใส่ แบบนี้นะอ่ะแล้วก็เปิดไฟฉาย UV ไปฉายไปเลยครับ <coughs> นี่ครับฉายเข้าไปเยอะๆเลย จะให้ดูความแตกต่างว่าตัวนี้กัน UV ได้จริงหรือเปล่านะครับผมถ้ากันไม่ได้แผ่น test จะเป็นสีม่วงเหมือนที่เรา test ม่วงไปเมื่อสักครู่นะครับโอเค เรียบร้อยครับกัน UV ได้จริงแน่นอนนะครับผมก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าโม่งกัน UV กับผ้าบัฟกัน UV เนี่ยมันสามารถกัน UV ได้จริงนะครับผมสำหรับคนที่สงสัยมาว่ามันกัน UV จริงไหมผมมาทำการ test เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่า สงสัยข้อไหนนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะได้ตอบทุกคอมเมนต์เลยก็ขอบคุณมากครับผม